สวัสดีครับ วันนี้นะครับบรรยากาศครัวตาต้ายามค่ำคืนนะครับ เป็นบรรยากาศของงานเลี้ยงวันเกิดนะครับ ที่ครัวตาต้านะครับรับจัดงานวันเกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆนะครับ มีห้องจัดเลี้ยงตั้งแต่ 12 ที่นะครับ ไปจนถึง 30 ที่นะครับนี่เป็นบรรยากาศงานวันเกิดของน้องแบงค์นะครับ เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับภายใต้ธรรมชาตินะครับ ที่ทางครัวตาต้าเราจัดไว้ให้เป็นอย่างดีนะครับ หรือหากต้องการห้องจัดเลี้ยงเพียง 12 ท่านนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ครัวตาต้ามีบริการนะครับ มีบริการนะครับ งานจัดงานเลี้ยงงานวันเกิดทีไรนะครับ นึกถึงครัวตาต้านะครับ บรรยากาศเป็นกันเองนะครับ เรียบง่ายนะครับ จัดแบบสบายๆนะครับสำหรับน้องๆและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่สนใจนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ครัวตาต้านะครับ ซอยเอกชัย 66 นะครับ เรียนเชิญได้ทุกวันนะครับ หยุดวันจันทร์วันเดียวเท่านั้นนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ